ตู้ consumer unit Schneider นะเป็นรุ่น สี่บวกสี่ ช่องนะครับ busbar แยกนะครับ มีกันดูดในตัว เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้เป็น อี พี ที่ สอง นะครับสำหรับการเปลี่ยนตู้ Main Consumer Unit นะครับของ Schneider นะครับก็วันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของการจัดสายแล้วก็การ wiring สายต่างๆนะครับรวมไปถึงการเดินสายเมนเข้ามาที่ตู้ และก็การตอกหลักดินตามมาตรฐานของการไฟฟ้านะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อการเตรียมขอเพิ่มมิเตอร์การไฟฟ้านั่นเองนะครับ ยังไงก่อนติดตามรับชมช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับสำหรับการทำงานไฟฟ้านะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ทุกท่านต้องตัดกระแสไฟฟ้าก่อนนะครับ ยิ่งเราเป็นสาย DIY ไม่ใช่ช่างไฟมืออาชีพนะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผมจัดตู้หรืออะไรนะครับ ผมตัดกระแสไฟฟ้าทุกครั้งนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะติดตั้งหรือ wiring สายนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการเดินหรือว่าการติดตั้งระบบไฟฟ้าที่มีสายดินสำหรับผู้ขอไฟฟ้าใหม่ตามมาตรฐานการไฟฟ้าปัจจุบันนะฮะก็คือว่าจะมีเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ หลายๆท่านอาจจะทราบแล้วนะครับ ส่วนของสายไลน์หรือสายที่มีไฟฟ้านะครับ แน่นอนว่าเข้าตรงมาที่ main circuit breaker นะครับ ฝั่งของไลน์นะครับ แล้วค่อยต่อไปที่ลูกย่อยนะครับ แต่จะมีฝั่งของ neutral หรือว่าสายที่ไม่มีไฟนะครับ อันนี้จะเข้ามาในส่วนของ bar ground ก่อนนะครับ bar ground ก็คือบาร์ที่ต่อลงไปตรงหลักดินนะครับ โดยหลักดินมาตรฐานนะครับ ต้องมีความยาวไม่น้อยกว่า สองจุดสี่ เมตรนะครับ ตามนี้เลยนะครับ หลักดิน และที่สำคัญนะครับเพื่อนๆต้องตรวจสอบนะครับว่าหลักดินเราสมบูรณ์นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าวัดยังไงนะฮะหลังจากเข้าหลักดินเสร็จแล้วนะครับ neutral ก็จะค่อยมาผ่าน main circuit breaker ของฝั่ง neutral นะครับ แล้วก็ค่อยออกไปในส่วนของขั้วต่อสาย neutral นะครับ หรือว่า bar neutral ร่วมนั่นเองนะครับ เดินท่อร้อยสายไฟภายในนะครับ ท่อที่ใช้ส่วนมากจะใช้เป็นท่อขนาด หนึ่งทับสอง นะครับ ท่อขาว แล้วก็สายไฟที่เดินเป็นสายเบอร์ ที เอช ดับเบิลยู สองจุดห้า นะครับ เบอร์ สองจุดห้า สีที่เลือกก็สีมาตรฐานนะครับ น้ำตาลสีเป็นสายลาย สีฟ้า สาย neutral แล้วก็สีเขียวคือสาย ground นะครับ ก็ปลั๊กจุดสำคัญสำคัญตู้แช่ต่างๆ ผมเดินให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ อันนี้วายสาย neutral นะครับ จาก ground ก่อนนะครับ การไฟฟ้าเข้าตรงนี้แล้วก็ค่อยมาเข้าเบรกเกอร์ neutral นะครับ ในส่วนของตู้ consumer unit นะครับที่ติดตั้งก็ติดตั้งติดผนังไปเลยนะครับ แล้วก็เจาะตู้ สาม ช่องนะครับ ช่องแรกเป็นช่องโหลดนะครับ ช่องที่สองก็คือช่องเมนไฟจากมิเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็ช่องที่สามจะเป็นช่องในส่วนของสายดินนะครับ หรือว่าสายกาวต่อไปยังแท่งกาวนะครับ ในส่วนของการตอกหลักดินนะครับ หลักดินที่ใช้ผมใช้แท่งทองแดงขนาด สองจุดสี่ เมตรตามมาตรฐานนะครับ ช่วงแรกผมจะใช้เป็น ท่อนฟืนขนาดใหญ่นะครับ ช่วยตอก แต่ว่าก่อนตอกผมจะขุดลงไปประมาณหนึ่งฟุตนะครับ แล้วก็ตอกลงไป แล้วในขั้นตอนสุดท้ายผมก็ใช้ขวานหรือว่าค้อนนะครับ ที่ ไว้ผ่าฟืนนะครับ ช่วยตอกกดลงไปในดินอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จริงๆแล้วขั้นตอนนี้มีเพื่อนที่เป็นวิศวกรไฟฟ้าเขาแนะนำนะครับว่า ให้ใช้ตัวของตู้เชื่อมนะครับ เชื่อมติดไปเลย เพื่อว่ามันจะได้ไม่มีขี้เกลือหรือว่าค่าออกไซด์ต่างๆ ระหว่างสายกับ สายดินแท่งหลักดินนะฮะ ตรงนี้ผมยังทำไม่ทัน เดี๋ยวไว้ผมค่อยไปทำอีกทีนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าบางทีขี้เกลือไปเกาะมันจะทำให้กาวลอยหรือว่าหลักดินลอยอันตรายเหมือนกันนะครับ ก็ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับผมนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะยาวมากๆนะครับ ก็ส่วนท่านไหนนะครับที่เขาเป็นมืออาชีพเขาอาจจะใช้สว่านคว้านเข้าไปก่อนหรือยังไงนะฮะ แต่วันนี้ผมคือใช้มือตอกอย่างเดียวเลยนะครับ หลังจากขั้นตอนนี้นะครับ วิธีการวัดหลักดินว่า ใช้ได้หรือเปล่านะครับ ผมใช้การวัดสายลายเทียบกับดินนะครับ ก็คือสายเส้นหนึ่งนะครับ เสียบเข้ากับสายลาย แล้วก็อีกเส้นหนึ่งวัดเทียบกับหลักดินนะครับ ถ้าไฟขึ้น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ การเก็บสายจัดเก็บตู้ในครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ตรงนี้ถือว่าเราทำเท่าที่เรามีเวลาทำได้นะครับ วันนี้ผมมีเวลา หนึ่งวัน หนึ่งคืนนะครับ ที่มาทำตรงนี้ ส่วนของการดึงสายเมนนะครับ ผมใช้การจ้างช่างในหมู่บ้านนะครับ ให้เขาปีนเสาช่วยดึงให้นะครับ ตรงนี้เนื่องจากเราอาจจะไม่ชำนาญนะครับ อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ ก็หลังจากนี้ก็ไปขอเพิ่มมิเตอร์ไฟฟ้านะครับจาก ห้า แอมป์เป็น สิบห้า แอมป์ซึ่งณวันนี้นะครับไปทำการขอเพิ่มแล้วก็การไฟฟ้ามาตรวจสอบผ่านนะครับเขามาเพิ่มหม้อหม้อหม้อแปลงไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับมิเตอร์ไฟฟ้า ก็สำหรับวันนี้นะครับคงมีประมาณนี้นะครับยังไงท่านไหนมีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ